ฮ่ากว่าจะถึงห้อง ห้องเราก็ได้อยู่ตั้งชั้นสี่ จะสูงอะไรขนาดนั้น เหนื่อยชิบหายเลยวันนี้ การบ้านที่อาจารย์สั่งก็เยอะจัง ขอนั่งพักแป๊บ เออสบายสบายสบายอ่ามา พร้อมทำงานละ งานที่อาจารย์สั่งไว้ก็ต้องทำให้เสร็จวันนี้แหละ อย่างแรกเราต้องเปิดโน้ตบุ๊ก ใช่ งานที่จะทำวันนี้ต้องเป็นงานเกี่ยวกับเอกสารนี่นา แต่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรในการทำเอกสารดี เดี๋ยวเราไปเปิด YouTube ดูดีกว่า อ่า อย่างแรกก็เข้า Google Chrome แล้วก็ search คำว่า YouTube โอเค กดเข้าไปเลย เฮ้ แล้วเราต้องค้นคำว่าอะไรอ่ะ ทำเอกสารมั้ง อ่ะ เดี๋ยวลองค้นหาดู เฮ้ย ลืมเปลี่ยนภาษา โอเค เรียบร้อย เอ๊ะ Google Doc อย่างนั้นเหรอ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องลองกดดูสคริปต์ดีกว่า เอ๊ะ คลิปไหนดีนะ การใช้ Google Doc ทำไมนาทีมันยาวจัง ขี้เกียจดูละ การใช้ Google Doc เบื้องต้น อ้าว หมดแล้วเหรอ อ่ะ เดี๋ยวลอง search ดีกว่า การใช้ Google Doc เบื้องต้น เอ้ ตัวดีอยู่ไหน โอเค เบื้องต้น โอ้ มีหลายคลิปเลยเหรอ การใช้งาน Google Doc เบื้องต้น episode หนึ่ง เฮ้ย ดีอะ เป็น episode ด้วย อันนี้ก็การใช้งาน Google Doc เบื้องต้น แต่อันนี้แบ่งเป็น อี พี ลองดูคลิปนี้ดีกว่า ช่องอะไรอ่ะ ยู ดี อาร์ ยู สามหกศูนย์ เฮ้ย ช่องนี้ดีอ่ะ เข้าใจง่ายมาก แบ่งเป็น อี พี ด้วย เยี่ยม ไหนดูซิ มีคลิปอื่นอีกป่ะ มันต้องมีสิ เพราะแบ่งเป็น อี พี หาแป๊บ อย่างแรกต้องกดเข้าไปในช่องสิ
เริ่มต้นเลยครับ ต่อไปเริ่มก่อน
มีวิดีโออะไรบ้างอะ ว้าว มีหลายวิดีโอเลย นี่ไง นี่ไง การใช้ Google Doc เบื้องต้น มีหลายคลิปด้วยเหรอ อันนี้อะไรอะ อี พี เจ็ดเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวโฆษณาติดลิขสิทธิ์ เอาแป๊บ เฮ้ย มีหลายคลิปมากอะ เฮ้ย การตัดต่อวิดีโอบน KineMaster ก็มี ว้าว มีสอนด้วยอะ
นะครับ เวลาเราถ่ายมานะครับ ก็จะมีสีสันที่เราต้องการและไม่ต้องการครับในบาง
เฮ้ย เก๋อะ
ครั้ง
River
บางครั้งสีมันสว่างเกินไป
ต้องแบบว่ายกนิ้วให้เลยอะ
บางครั้ง
โอ้ย มีหลายคลิป มีหลายคลิป อย่างนี้ต้องกดติดตามไว้ เอา ขึ้นอะไร โอเค กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย เผื่อมีคลิปใหม่ จะได้แจ้งเตือน นี่แหละ ช่องคุณภาพ วันนี้เราก็ดูสัก อี พี หนึ่งถึง อี พี ห้า ก็พอมั้ง แล้วค่อยมาดูเพิ่มเติม ไหน มีไหม ดูสิ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เดี๋ยวกดเข้าไปดู อี พี หนึ่งก่อน โอเค ศึกษาแป๊บ
Two thousand years later.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาใช้ Google Docs หลังจากที่เราได้ศึกษากับอาจารย์ไพศาลไปนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ยู ดี อาร์ ยู สามหกศูนย์ นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิชาจากอาจารย์มาแล้วนะครับ เราก็จะมาเผยแพร่วิชานะครับ ให้กับทุกคนที่ <coughs> ได้รับชมคลิปนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาใน Google Chrome นะครับ แล้วก็อย่าลืม ล็อกอิน Gmail ไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนมาที่ ปุ่มเก้าปุ่มนี้นะครับ หรือว่า Google App นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีแอปมากมายต่างๆนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกใช้งานนะครับ ก็อย่าลืมมาศึกษาแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาใช้ Google Docs นะครับ D O C S ตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย ซึ่ง มันก็จะมีเอกสารนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ ซึ่งเอกสารว่างก็คือเอกสาร ขนาด เอ สี่ ที่ขาวสะอาด ไม่มีอะไรมาปะปนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม หรือว่าแม่แบบนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจออกแบบหน่อยนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบแม่แบบให้เราเลยนะครับ เราก็สามารถไปแก้ไขได้นะครับ ส่วนเอกสารล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นเอกสารที่ผมได้ใช้งานไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่ผมได้ทดลองใช้ไปเมื่อกี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเอกสารใหม่กันเลยนะครับ คลิกตรงนี้เลย หลังจากที่ทุกคนเข้ามานะครับ ให้ทุกคนมาที่เอกสารไม่มีชื่อนะครับ มุมซ้ายนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเอกสารนะครับ การทำงาน ลืมเปลี่ยนภาษานะครับ ขออภัย การทำงาน ของฉันนะครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เรากด enter นะครับ ปึ๊บนะครับ ทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหมครับ เนี่ย ก็คือบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไปอย่าง Drive แล้วนะครับ ก็คือเอกสารนี้นะครับ มันถูกบันทึกอัตโนมัติไปอย่าง Google Drive เรียบร้อยแล้วครับ แต่มันจะบันทึกก็ต่อเมื่อเรามี เอ่อ network นะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองมาพิมพ์ข้อความกันดูนะครับ สวัสดี D U D U D U R D สามหกศูนย์นะฮะ ครับ ซึ่งตัวหนังสือที่เราพิมพ์มานะครับ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนรูปแบบตัวหนังสือครับ แล้วก็เพิ่มขนาดทำเป็นตัวหนาตัวเอียงได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับ ให้เรา คลิกครอบตัวหนังสือนะครับ ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ แบบตัวอักษรนะครับ ซึ่งจะมีฟอนต์มากมายให้เราเลือกใช้งานกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัว Noto Sans Thai นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว ตัวเอ่อตัวหนังสือหนาที่ไม่มีหัวนะครับ ผมก็จะใช้ขนาดปานกลางก่อนนะครับเนี่ย ซึ่งมันสามารถเลือกขนาดได้เยอะนะครับ ผมก็จะใช้ปานกลางปึ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะตัวหนังสือกับหัวก็จะหายไปนะครับ แต่ว่า ทุกคนจะเห็นนะครับว่าตัวหนังสือมันยังเล็กอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มขนาดซึ่งมาที่รูปบวกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะสามารถเพิ่มขนาดของตัวอักษรได้นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนอยาก แบบเพิ่มให้รวดเร็วกว่านี้นะครับ ให้ทุกคนก็มาที่ให้มาคลิกที่ตัวเลขนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีตัวเลขมากมายนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ซึ่งมันจะสูงสุดที่ เก้าสิบหก นะครับ เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้เลย แต่ว่าถ้าเราอยากได้ตัวหนังสือใหญ่กว่านั้นล่ะ แล้วก็มาคลิกที่ตัวเลขนะครับ แล้วก็กดลบปึ๊บปึ๊บนะครับ ผมก็อยากได้สัก สองร้อย อะไรอย่างนี้ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ปึ๊บ สองร้อย เห็นไหมครับว่าตัวหนังสือมันก็จะเพิ่ม ตามขนาดที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ แต่ว่ามันใหญ่ไปแล้วก็จะลดลงมาเหลือ สามสิบหก นะครับ
ใช่ยางผม
ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่ม ตัวหนาของตัวหนังสือนะครับ อย่างแรกก็อย่าลืมครอบตัวหนังสือนะครับ อ๋อผมจะบอกทริคเล็กๆนะครับ ในการครอบตัวหนังสือนะครับ ทุกคนสามารถที่จะกดตรงแป้นพิมพ์นะครับคำว่า Ctrl A นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ ครอบทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะลองใช้ ฟังก์ชันตัวนี้กันนะครับ ตัวหนังสือหนานะครับปึ๊บ เห็นไหมครับว่าตัวหนังสือของเรามันจะมีขนาดที่หนาและใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนตัว I ที่กำลังเอียงนะครับ มันจะทำให้ตัวหนังสือของเรานะครับ เอียงไปทางขวานะครับ ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวขีดเส้นใต้นะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือของเราก็จะขีดเส้นใต้แล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะครับตัว A นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ ก็เป็น จะเป็นการเปลี่ยนสีข้อความนะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่ามีสีให้เราเลือกมากมายหลายแบบนะครับ ทุกคนก็ สามารถที่จะเลือกใช้งานกันได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวสีแดงแล้วนะครับ ว้าว ดีจริงๆนะครับ เราก็จะใช้สีดำกันไปก่อนนะครับ ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับ สีไฮไลท์นะครับ ก็ก็คือนะครับ ถ้าเราอยากจะไฮไลท์ข้อความพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะไฮไลท์ได้ ทุกคนต้องการสีไหนทุกคนก็เลือกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมอยากได้สีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วถ้าเราต้องการที่จะไฮไลท์บางส่วนล่ะครับ ก็ทำได้ครับ เราก็แค่ครอบแค่บางส่วนปึ๊บนะฮะ สวัสดีนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นสีฟ้าปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแค่สีฟ้าตัวสวัสดีตรงนี้นะครับ อ่าทุกคนก็สามารถที่จะออกได้นะครับเนี่ยไม่มีปึ๊บโอเคนะครับ ครับต่อไปนะครับ อ่าสำหรับ ถ้าเราอยากให้คนอื่นเนี่ยมาแก้ไขเอกสารช่วยเรานะครับ ให้ทุกคนนะครับมาตรงนี้ครับตึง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 นะฮะตรงแชร์สีฟ้านี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่ง เราก็ นี่ฮะเพิ่มผู้คนและกลุ่มนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ค้นหาอีเมลของเขานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็มีเพื่อนของผมนะครับ ผมก็จะให้เขาแก้ไขช่วย ผมก็จะคลิกเข้าไปปึ๊บนะครับ ทุกคนจะเห็นไหมครับว่ามันจะเขียนว่า editor นะครับ editor นะครับ ซึ่งเขาจะสามารถแก้ไขข้อความขนาดหรือว่าอะไรของผมที่เป็นเอกสารผมได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่า เขาอาจจะมีสิทธิ์แค่อ่านอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถแก้ไขข้อความได้นะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับ เขาสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเอกสารของเรา แล้วก็สิทธิ์มีสิทธิ์อ่านเอกสารได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ Editor นะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับ ก็คือสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างนะครับ ปึ๊บกดเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจำกัดขอบเขตในการแก้ไขหน่อย แล้วก็ให้มาเลือกที่ฟันเฟืองนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นไหมครับว่า Editor จะเปลี่ยนสิทธิ์และแชร์ได้นะครับ ซึ่งหมายถึงว่า เอกสารที่เราแชร์ไปให้เขานะครับ เขาคนที่เป็นคนแก้ไขข้อความของเรานะครับ ก็สามารถที่จะแชร์เอกสารนี้ให้กับคนอื่น ที่นอกเหนือจากเราได้นะครับ เราก็จะคลิกไปนะครับ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของเรานะครับ อันนี้นะครับ ผู้มีสิทธิ์อ่านและผู้แสดงความคิดเห็นจะดูตัวเลือกในการดาวน์โหลดพิมพ์และคัดลอกได้นะครับ ซึ่งหมายถึงว่านะครับ Editor คนนี้นะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดพิมพ์แล้วก็คัดลอกเอกสารของเราได้นะครับ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของเรานะครับ ก็คลิกไปอีกนะครับ ไม่คือเราไม่อยากให้เขาแบบ copy งานเราไปไง เออ โอเคครับ หลังจากนั้นก็กดส่งได้เลยนะครับปึ๊บนะครับ เรียบร้อยครับ เอกสารก็จะถูกส่งไปอย่างเพื่อนผมเรียบร้อยนะครับ แต่เนี่ยฮะถ้ามาตรงที่แชร์นะครับ มันจะเขียนคำว่าแชร์กับหนึ่งคนนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้เขา แบบตัดตัดสิทธิ์เขาออกนะครับ เราก็มาที่ ชื่อเขานะฮะ แล้วก็มาตรง editor นะฮะ กดปึ๊บนะครับ มันจะเขียนว่า ยกเลิกสิทธิ์เข้าถึงนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปปึ๊บนะครับ เพื่อนของผมเมื่อกี้นะครับ ก็จะหายไปนะครับ ซึ่งแปลว่าเขาไม่สามารถแก้ไขหรือว่าอ่านเอกสารของผมได้แล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ว้าว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้งาน Google Docs เบื้องต้นนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้เรื่องไฟล์นะครับ ปึ๊บนะครับ กดเข้ามาเลยครับ ตึงตึงนะครับ ซึ่งไฟล์นะครับก็จะมีหลาย ฟังก์ชันนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ ใหม่นะครับก็คือการทำเอกสารขึ้นมาใหม่นะครับ หรือว่าเลือกจากคลัง template ก็ได้นะครับเนี่ยฮะเป็นการสร้างเอกสารขึ้นมาใหม่เลยนะครับ คลิป ว้าว นี่ก็จะเป็นเอกสารที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปครับใหม่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปิดนะครับ เปิดก็คือการเปิดเอกสารนะครับที่เราเซฟไว้นะครับ ไม่ว่าจะมาจากไดรฟ์ของฉันแชร์กับฉันหรือว่าติดดาวนะครับ ล่าสุดหรือว่าอัปโหลดนะครับ ติดดาวหมายถึงอะไรนะครับ ติดดาวก็คือสมมติเอกสารนี้นะครับ เป็นเอกสารที่สำคัญนะครับ เราก็จะเห็นรูปดาวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดไปปึ๊บนะครับ แล้วก็มาที่ดูใหม่ไว้ไม่ใช่มาที่เปิดหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ติดดาวนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ เอกสารที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือการทำสำเนานะครับ การทำสำเนานะครับก็คือ เอ่อเราจะทำสำเนานี้นะครับ ขึ้นมาอีกต้นฉบับหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ชื่อก็คือสำเนาของการทำงานของฉันนะครับ ซึ่งชื่อเอกสารนี้ก็จะเป็นการทำงานของฉันนะครับ แต่ว่าในการสร้างสำเนานะครับ ก็จะเป็นสำเนาที่ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสำเนาของการทำงานนะครับ ก็คือเป็นคนละไฟล์กันเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแชร์นะครับ แชร์ก็ที่ ผมได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ ย้อนย้อนย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คืออีเมลนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะส่ง ไฟล์นี้ไปยังอีเมลของคนอื่นได้นะครับ ต่อไปก็ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดไฟล์นี้เป็นแบบรูปแบบได้หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word หรือว่า ข้อความธรรมดาหน้าเว็บ แต่ว่าหลักๆที่เราใช้กันนะครับ ก็จะเป็นการ บันทึกหรือว่าดาวน์โหลด ไปอย่างเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ก็ ใช่ครับ เรานิยมใช้กันนะครับ ต่อไปเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อก็คือ นี่ครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อไฟล์เอกสารของเราได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่คลิกไปตรงไฟล์เมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมากดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ต่อไปนะครับ การย้ายนะครับ การย้ายนะครับก็คือเราสามารถที่จะย้ายเอกสารนี้ของเรานะครับ ไปไว้ใน Google Drive ของเรานะครับ ที่ เราสร้างเป็นไฟล์มานะครับ ซึ่งใน Drive ของผมมีแค่ไฟล์เดียวนะครับ ก็คือไฟล์ Classroom นะครับ สำหรับคนที่มีไฟล์เยอะหน่อยแล้วก็สามารถที่จะย้ายได้หลาย ไฟล์นะครับ ต่อไปก็เป็นการย้ายไปถังขยะนะครับ การย้ายไปถังขยะนะครับ ก็คือ เราก็แค่ย้ายไปเฉยนะครับ ซึ่งยังไม่ลบครับผม ต่อไปก็เป็นประวัติเวอร์ชันนะครับ ประวัติเวอร์ชันนะครับ ก็คือ การอัปเดต นะครับ การอัปเดตการทำงานของเรานะครับ ซึ่งอันแรกที่ผมได้มาก็คือยังไม่มีการอัปเดตอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวปัจจุบันล่าสุดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ทำให้ใช้งานแบบออฟไลน์ได้นะครับ ซึ่งหมายถึงการที่เรา กดเปิดก็คือเราจะสามารถทำเอกสารนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการติ๊กถูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของเอกสารนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งเจ้าของแก้ไขเมื่อ หรือว่าสร้างเมื่อไหนนะครับ ก็เป็นการบอกรายละเอียด คร่าวๆนะครับ ส่วนภาษานะครับ ภาษาก็คือในที่นี้ไม่ได้เปลี่ยนภาษาในไอ้ตรงข้อความนี้นะครับ ภาษาในที่นี้ก็คือการตรวจสอบ ตรวจสอบภาษานะครับ ว่ามีการเขียนผิดหรือเปล่านะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าผมเขียนคำว่า computer นะครับ ไม่ใช่ computer นะครับ ตัว O ต้องเป็นตัว U นะครับ แต่ว่ามันไม่มีการบอกนะครับว่าเราพิมพ์ผิดนะครับ อ่า ถ้าเราลองมากดคำว่าไฟล์แล้วก็มาที่ภาษานะครับ เลือกที่ English United States นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ คราวนี้มันก็จะขึ้นให้เราแล้วครับว่า อ่า เราพิมพ์ผิดนะครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นให้เราว่าคือคำแนะนำนะครับ ที่ถูกต้องก็คลิกเข้าไปครับ ส่วน ยู ดี อาร์ ยู สามหกศูนย์ นี้ไม่ผิดนะครับ เป็น เป็นชื่อช่องของอาจารย์ไพศาลนะครับออเวนนี่ครับ อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ ช่องคุณภาพนะครับ ต่อไปนะครับก็การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ซึ่งการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ เมื่อเราจะปริ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ให้เป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับ หรือว่าปรับขอบได้นะครับ บนสุดด้านล่างซ้ายขวานะครับ แล้วแต่คนสะดวกเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคำสั่งพิมพ์นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะพิมพ์เอกสารนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดสั่งพิมพ์ออกมาได้เลยนะครับ ต่อไปผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับเมนูแก้ไขนะครับ ซึ่งเมนูแก้ไขก็จะมีเลิกทำแล้วก็ทำซ้ำนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนเนาะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าตัดแล้วก็คัดลอกก่อนนะครับ ซึ่งการที่เราจะตัดกับคัดลอกได้นั้น ตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นตัวหนังสือจางๆ ให้เรานะครับมา mark ตัวหนังสือที่เราต้องการนะครับ เนี่ยกำหนดค่าไปเลยว่าว่าเราต้องการที่จะคัดลอกหรือว่าตัดสวัสดีนะ อ่าเราก็มาที่แก้ไขครับ แล้วก็กดตัดปึ๊บข้อความที่เราตัดก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ อ่าถ้าเราต้องการที่จะเอาข้อความมาไว้ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนมากดที่แก้ไขแล้วก็กดวางนะครับ อ่าข้อความที่ได้เมื่อกี้ก็จะกลับมานะครับ ต่อไปผมก็จะให้ข้อความนั้นมันแบบจากสวัสดีนะครับ ไปอยู่ที่เดิมตรงนี้นะครับ ให้เรามากดที่ทำซ้ำนะครับ เอ้ยขออภัยครับ เลิกทำนะครับ อ่าซึ่งคีย์ลัดก็คือการกด Ctrl Z นะครับ หรือว่า Ctrl C นะครับ ให้เรากดไปเรื่อยๆแล้วนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะกลับมานะครับ หรือว่าถ้าเราอยากให้มันกลับไปเป็นแบบเดิมที่เราได้ทำมาเมื่อกี้นะครับ ให้เรามากดที่ทำซ้ำนะครับ หรือว่า Ctrl Y นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะกลับมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับไปก่อนนะฮะ เป็น Ctrl Z เนาะ ต่อไปนะครับก็คือการคัดลอกข้อความนะครับ ซึ่งจะเหมือนกับการตัดนะครับ แต่ว่าการคัดลอกจะไม่เป็นการตัดปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับว่าข้อความนี้ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าข้อความที่ได้มาก็นั้นก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังก็ยังได้ข้อความมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการวางนะครับ ซึ่งการวางนะฮะอย่างที่เราได้บอกไปนะครับ ก็คือการวางปกตินะครับ แต่ว่าทีนี้ก็คือการวางโดยไม่มีการจัดรูปแบบนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ก็คือเราอยากให้ข้อความนี้อยู่ฝั่งขวานะฮะอ่าแล้วก็ให้มันมาอยู่ฝั่งขวา แล้วก็วางโดยไม่มีการจัดรูปแบบปึ๊บอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับอ่าถ้าเราอยากให้มันอยู่ฝั่งขวาเหมือนกัน แต่เราไปกดคำว่าวางเฉยๆปึ๊บนะครับ ข้อความมันก็จะเอ่อมีค่าคงเดิมนะครับ เหมือนกับที่เราคัดลอกมานะ ก็คือต้นฉบับของมันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเลือกทั้งหมดนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ ก็คือการที่เราต้องการที่จะเอาข้อความทั้งหมดนี้นะครับ อ่าเราทำแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเอกสารเรามันมีข้อความที่จะเยอะเกินไปนะครับ ถ้าแบบทำแบบนี้มันก็จะเสียเวลาเรานะครับ ให้เรามาคลิกที่แก้ไขแล้วก็ เลือกทั้งหมดนะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าต้องการใช้คีย์ลัดนะครับ ก็คือการกด Ctrl A ก็ได้เหมือนกันนะครับปึ๊บแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการ ค้นหาและแทนที่นะครับ ค้นหาและแทนที่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมวางข้อความไว้ก่อนเนาะ ขออภัยนะ เช่นอ่ะสวัสดีนะครับ ผมอยากเปลี่ยนจากคำว่าสวัสดีเนี่ยให้เป็นคำอื่นนะครับ ให้เรามาที่แก้ไขและค้นหาและแทนที่นะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับ ค้นหาไปครับ สวัสดีนะครับ อ่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นคำว่า morning อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดแทนที่ไปนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับคำว่าสวัสดีก็จะแทนที่คำว่า morning เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยพูดสลับกันคำว่า morning แล้วก็จะแทนที่คำว่าสวัสดีเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แต่ถ้าเราอยากให้มันแบบครอบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าแทนที่ทั้งหมดปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับคำว่า morning ก็จะมาแทนที่กับคำว่าสวัสดีทั้งหมดแล้วนะครับ
ต่อไปผมก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับเมนูดูนะครับ ซึ่งเมนูดูนะฮะอ่าอย่างแรกก็จะเป็นโหมดนะครับ โหมดการแก้ไขนะครับ โหมดการแก้ไขก็คือหน้าปัจจุบันของเรานี่แหละครับ ที่สามารถที่จะเพิ่มข้อความลบข้อความเปลี่ยนสีเพิ่มขนาดได้อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็ โหมดการแนะนำนะครับอ่าสมมุติเราไปดูเอกสารของของคนอื่นนะฮะเราต้องการที่จะแนะนำ เขานะครับอ่าสมมติคอมพิวเตอร์อัปเดต อ่าเราก็จะพิมพ์คำว่าซอฟต์แวร์เข้าไปนะครับ ต้องการที่จะเพิ่มข้อความให้เขาอะไรอย่างนี้นะครับ ซอฟต์แวร์นะครับ โอเคครับ อ่าแต่ถ้าเราไปโหมดการดูนะครับ มันก็จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเราไปโหมดอ่าการแก้ไขนะครับ มันก็จะขึ้นมีขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ซึ่งอ่ามันก็จะขึ้นมาว่าสหรัฐหารันดานะครับ ต้องการที่จะให้ คุณเพิ่มข้อความนี้นะ ถ้าคุณเห็นด้วยให้กดติ๊กถูก แต่ถ้าคุณไม่โอเคให้กดปฏิเสธได้เลยครับอ่าสมมติผมต้องการที่จะเพิ่มนะครับ ผมก็กดเข้าไปเลยฟึบเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการแสดงไม้บรรทัดนะครับปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับว่าไม้บรรทัดด้านข้างๆนะฮะทางซ้ายกับทางบนนะครับ ก็จะหายไปนะครับถ้าเราเพิ่มก็มันก็จะขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับก็คือการแสดงโครงร่างนะครับ เห็นไหมครับว่าอ่ากล่องตรงนี้นะฮะด้านซ้ายมือของผมมันจะหายไปนะครับ ซึ่งการแสดงโครงร่างนะครับก็ ซึ่งหัวข้อนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มหัวข้อหลักเข้าไปในนี้ได้นะครับ เวลากดดู แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ มันก็จะให้เรา มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้เรานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้เพิ่มไว้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น แถบเครื่องมือสมการนะครับปึ๊บนะครับอ่ะ สมมุติ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่เราสามารถที่จะเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ มีมากมายหลายแบบให้เราเลือกเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น แสดงตัวแบ่งส่วนนะครับปึ๊บนะฮะกดเข้าไปนะครับ ซึ่งตอนนี้จะยังไม่มีอะไรนะครับ ให้เรามาที่แทรกนะครับ แล้วก็การแบ่งนะครับ แบ่งส่วนต่อเนื่องนะครับปึ๊บนะครับอ่ามันก็จะเป็นการแบ่งส่วนแล้วนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แต่ทีนี้อ่าถ้าเรา ต้องการปึ๊บ แบ่งส่วน อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการแบ่งส่วนหน้าถัดไปนะครับปึ๊บนะครับ อ่ามันก็จะแบ่งส่วนนะครับ ส่วนข้อความก็จะมาอยู่ที่หน้าถัดไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ถ้าเรากดติ๊กออกละปึ๊บเห็นไหมครับ การแบ่งส่วนนั้นก็จะหายไปนะครับ ต่อไปก็คือโหมดเต็มหน้าจอนะครับ ก็คือ เอาไว้อ่า อ่านแล้วก็สำรวจดูนะครับ ว่าคุณต้องการที่จะแก้ไขตรงไหนไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่าถ้าเราจะกดออกนะครับ ให้เรากดที่ อี เอส ซี นะครับ ด้านบนมุมซ้ายของคีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นหน้าปกติครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักกับเมนูแทรกนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ อ่า เราก็จะมีแทรกรูปภาพตารางภาพวาดแผนภูมิเส้นแนวนอน แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับ อ่า สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ว่าต้องการที่จะแทรกอะไรนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาแทรกรูปภาพก่อนนะครับ อ่า มันก็จะมีให้เราเลือกตั้งแต่อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ ค้นหาในเว็บ Drive Photos หรือว่าใช้ ยู อาร์ แอล หรือว่าใช้กล้องนะครับ อ่า ถ้าเราค้นหาในเว็บนะครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาฝั่งขวามือเรานะครับ ให้เราค้นหาไปว่าต้องการที่จะค้นหาอะไรนะครับ เช่นเรา search คำว่าการ์ตูนนะครับ ปึ๊บนะครับ ก็จะขึ้นมา อ่า กดไปการ์ตูนน่ารักน่ารักนี่ครับ ก็จะขึ้นมา ให้เราเลือกเยอะแยะนะครับ อ่า เราต้องการอันนี้เราก็กดคลิกนะครับ แล้วก็กดคำว่าแทรกปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาแล้วครับ ปึ๊บ นี่ครับ น่ารักไหม โอเค ประมาณนี้ฮะ เราก็สามารถที่จะ ปรับขนาดได้ ต้องการใหญ่หรือว่าเล็กแค่ไหนนะครับ ต่อไปนะครับก็ แทรกจากการ อ่า อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็หมายถึงว่ารูปภาพที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เรานั้น เราต้องการที่จะเอารูปไหนมาแทรกนะครับ อ่ะ สมมติผมต้องการที่จะเอา รูปนี้นะครับ รูปกลองเครื่องดนตรีไทยนะครับ แทรกก็จะสามารถเข้ามาแทรกได้ครับ ต่อไปนะครับก็ จาก Drive นะครับ ซึ่ง Drive ของผมไม่มีรูปภาพนะครับ ผมก็จะขอข้ามตรงนี้ไปนะครับ Photo ก็เช่นกันครับ ผมยังไม่ได้สมัครไว้นะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นการใช้ ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล นะครับ ก็คือการใช้ลิงก์นะครับ เช่นผมมา search เว็บนี้นะครับ ผมต้องการที่จะใช้รูปภาพนี้นะครับ ว่ามันสวยดีนะครับ ผมก็ จะคลิกขวานะครับ แล้วก็ copy link นะครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บ กดมาที่การทำงานของฉันนะครับ แล้วก็มาที่แทรกนะครับ รูปภาพ ใช้ ยู อาร์ แอล นะครับปึ๊บ แล้วก็กดวางได้เลยครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็กดแทรกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ ต้องรอเวลาสักครู่นะครับ เนื่องจากว่ามันมาจากเว็บนะครับ ก็จะใช้เวลาโหลดนานหน่อยนะครับ นี่ครับก็จะขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการ ใช้ แทรกแล้วก็นำรูปภาพเข้ามานะครับ ส่วนกล้องนะครับ เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ผมนั้นไม่ได้มีกล้องนะครับ ก็เลยไม่สามารถใช้ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ลองไปศึกษากันดูได้ครับ